อโหสิกรรมให้กัน
เชิญ ราชโอรสคชสิงห์ เป็นมัจจุราชพิพากษา ราชครู พระราชครู ฉันรู้อะไรเป็นอะไรแต่ฉันพูดไม่ได้
คนที่จะตัดคอท่าน ไม่ควรที่จะเป็นคนสี คนสีตัดคอข้าไม่ได้
ราชครู ไหนๆก็จะตายแล้ว สั่งลาอะไรซะหน่อยไหม น่าสงสาร ฉันก็รู้แต่ฉันก็พูดไม่ได้ ฉันบอกไม่ได้ ถ้าฉันบอกไปแล้วเรื่องจะเล่นต่อยังไง ฉันก็เลยจำเป็นที่บอกไม่ได้ แกก็นั่งดูกันไปนะแม่ ตาย ถ้าลำอย่างนี้อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ตายราชครูไม่ตายแล้วไอ้คนปีอะตาย หูตาปิ้นหมดแล้ว ไอ้นกระเป๋าไม่ดูกำลังเลย มีใครจะเอาเงินใส่ปากผีสัก 4-5 พันไหมแม่ เผื่อผีจะเอาไปดาวเบ้นข้างบนนู้น โอ้พระเอกไก่แก้วน่าสงสาร ขนาดจะตายยังไม่มีใครให้สักตังค์
เจ้าไม่ควรทำแบบนี้ ข้าเป็นครู เจ้าเป็นศิษย์ เจ้าไม่ทำอย่างนี้
น่าสงสารลิเกก็ลีลาอย่างนี้แหละแม่กว่าจะฆ่าเขาได้ก็ต้องรำกันพักหนึ่ง ถ้าเป็นวัยรุ่นบ้านเราเป้งเดียวก็หงายท้องกันแล้ว
ท่านราชครูเกษม เราเคยพูดกับท่านไปแล้วไงว่า เรานี่แหละที่จะเป็นเพชฌฆาตตัดหัวของท่านเมื่ออายุครบ ตามคำของเสด็จพ่อถือเสียว่าวันนี้เรารับหน้าที่เพชฌฆาตมา อย่าเอาบาปเอากรรมกับเราอโหสิกรรมให้ด้วยกันแล้วกันนะพี่เกษม
น่าสงสาร ราชครูที่ท่านตกตายแล้วเหรอ
โอ้คุณกสิ เจ้าฆ่าข้าไม่ได้ คุณกสิ
เฮ้ย พอ พอไปแล้ว รถ
เวรกรรมทำมา ให้ รู้ หรือเป็นสิทธิพระครูไม่รู้ได้
เฮ้ย
คือพจสิงห์ถึงคราต้องวางไว้
ปิด โอ๊ย ผมท่านจะไม่ได้ นี่ปิดไหนเนี่ย
ครั้งสุดท้ายมาถึง ซึ่งความตาย ช่วยเราด้วย
ผมเจ็บอีกนิดเดียวไม่ได้ เฮ้ยเสียงใครวะ
โคชสิงห์ นี่คือเสียงจากสวงสวรรค์ เห็นกิจที่ปักสวงอกเจ้าไหม กิจอันนี้ก็มาจากสวงสวรรค์ เจ้าคงจะเจ็บปวดมาก เจ้าดูดวงตะวันไว้นะ ตะวันสิ้นแสงวันใด เจ้ายังหาคนถอนกิจออกจากอกเจ้าไม่ได้ เจ้าจะต้องตาย ตายไปพร้อมกับดวงตะวันตกดิน
ผม เจ้าต้องตาย โอ้ทำใจดีไว้ด้วย
พี่ทำอะไรเสด็จพี่ไหมคะ ช่วยพี่ก่อนได้ไหม คุณว่าถอนของที่ปักอกพี่ไม่ออก บางทีเราอาจจะเป็นเนื้อคู่กัน ถ้าเจ้ากับพี่มีบุญวาสนาต่อกันจริง พี่อาจจะมีชีวิตรอดก็ได้ ช่วยพี่ด้วย ขอท่านช่วยเสด็จพี่นะช่วยพี่ด้วย
ดูต้นจุลีพรจะช่วยเหลือโคชสิงห์ได้หรือไม่
ไม่ไหวแล้ว
โคชสิงห์ จำเสียงข้าได้ไหม ใครคนใดก็ถอนจิตออกจากทรวงอกเจ้าไม่ได้ เจ้าดูดวงตะวันเอาไว้ใกล้จะสิ้นแสงแล้ว เจ้าจะต้องตาย ตายไปพร้อมกับดวงตะวันที่ตกดิน แต่ข้าจะบอกเจ้าให้กระบุญ เผื่อเจ้าจะมีชีวิตรอด ใครคนใดก็ถอนจิตออกจากทรวงอกไม่ได้มีอยู่คนคนเดียว คนคนนั้น ต้องเป็นพ่อ เป็นพ่อผู้ให้กำเนิดลูก
ไฟโลกัน กำลังจะประหารชีวิต เอาคนผิด ไปลงนรกเอาเวจี ลูกข้าพ่อ คือพ่อระพี ตกเอาเวจีทั่วกับกัน ดังว่า พุทธัง สรณังคัจฉา มิธัมมังสรณังคัจฉา มิสังฆังสรณังคัจฉา มิ เทียงพ่อเทียงแม่ปากจะเข้ารูเข็ม นรกอาจเต็มอยู่เมืองยมบาล ตีพ่อตีแม่ มือจะเข้าไปร้านหลายพุทธการเวียนว่ายเป็นเหตุดังว่าพุทธังสรณังคัจฉา มิธัมมังสรณังคัจฉา มิสังฆังสรณังคัจฉา มิ บาปกรรมตามทันไฟโลกันชีวิตพอดวงตาปิดก็เห็นอนิจจัง เอาเหรียญบาทใส่ปากฝากพระอรหังยอมให้มาตราสังฟังคำนำว่า พุทธังสรณังคัจฉา มิธัมมังสรณังคัจฉา มิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ขอช่วยข้าด้วยเถิด ข้าเริ่มมองไม่เห็นอะไรแล้ว เทียงพ่อเทียงแม่ปากจะเข้ารูเข็ม นรกอัดเต็มอยู่เมืองยมมาบาล ตีพ่อตีแม่มือจะเข้าไปร้านลาให้พุทธกาลเวียนว่ายเป็นเปรตดังว่าพุทธังสรณังคัจฉา มิ สรณัง คัจฉา บาปกรรมตามทันไฟโลกันชีวิต พอดวงตาปิดก็เห็นอนิจจังเอาเหรียญบาทใส่ปากฝากพระอรหังยอมให้มัตราสังฟังธรรมนำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณัง คัจฉา มิ
ลูก จะดีจะชั่วอย่างไรก็คือลูก ลูกดี พ่อแม่ไม่ห่วง แต่ถ้าลูกชั่ว พ่อแม่ที่ห่วง เราจะช่วยท่านคชสิงห์ แต่ว่าจะช่วยได้หรือไม่ ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมก็แล้วกันคชสิงห์ คชสิงห์
พ่อ